ตั้มก็จะขึ้นเขา
เขา
ดูช่วงขึ้นเขา ไม่มีทางถนน ไม่มีทางเดินแล้วก็ไม่มีทางรถนะครับแกขับรถเหมือนแกหลบหนีตำรวจ <laughs> นี่เอ้าฤาษี <laughs> ทองสุขนั่นเองพ่อบ้านเราเองนะ
ปวดขาแล้วครับผม
พันนึกบอกว่ามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเหลือครึ่งหนึ่งนี่เพิ่งครึ่งเองเหรอ <laughs> สูงมากครั้งเดียวพอ
ทุกคนต้องพกยาดมยาหมองครีมนวดมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะต้องปิดกล้องก่อนนะครับเพราะว่าไม่สามารถถ่ายลงไปได้ตรงนี้มันอันตรายจริงๆนะ
ไอ้ลูกเลวไม่น่าพากูมาเลย
<laughs>
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกับเราครอบครัวตัวยุ่งนะ <laughs> วันนี้ เป็นจนภัยอยู่ในป่านะนี่เราจะไปไหนกันครับคุณทองสุขครับพ่อบ้าน
ไปวัดครับ
มาถึงก็เปิดคลิปก็ไปวัดเลยพี่ต้อมเราไปไหนพี่ต้อม
ไปวัด ไปวัดป่าครับ
ไปวัดป่านะถวายภัตตาหารนะครับแล้วก็ไปถวายพระป่าเนาะสร้างกุฏิด้วย
ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีทริปยาวอยู่นะเห็นบอกว่าจะตั้มก็จะขึ้นเขา
เขา
ดูช่วงขึ้นเขานะ
เออ
เขาค่อนข้างสูงนะทุกคนจะเดินเท้าขึ้นไปนะไม่มีทางถนนไม่มีทางเดินแล้วก็ไม่มีทางรถนะครับเป็นทางป่าที่เขาขึ้นไปหาของป่านะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันนี่น้องตีเตรียมพร้อมตีว่าไงพร้อมป่ะ
พร้อมนอน
กิ๊กกิ๊กหน่อยดิกิ๊กกิ๊กหน่อยดิ <laughs> พร้อมนอนอะไรพร้อมนอน
ไอ้ขอบคุณนี่หน่อยดิ
นะ
ที่มาทำบุญด้วย
แล้วก็ขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญนะกลับมากับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นี้มอบถวายให้ถึงวัดแน่นอนน้องปังทำไมเงียบลูกน้องปังสวัสดีผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
ครับน้องปังได้ไปทำบุญด้วยนะวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่วัด
โอ้ปังปังดูภูเขาดิ ดูบะเริ่มเทิม
ภูเขา
จับไปดีจับไปดี
ภูเขาอยู่ข้างหลังเรานะฮะแต่ตอนนี้เราก็อยู่ป่าเหมือนกันนะป่าเลยนะผู้ชมอยู่ป่านะ
เบาๆหน่อยวัดป่าครับวัดป่าจริง
โชเฟอร์เราไปจ้างมาจากไหนเนี่ย
ๆเหยียบใส่อย่างเดียว
เหยียบใส่อย่างเดียวเลย
เหยียบใส่ดูดิ
ผมมีหยอดได้ปะ
ผมไม่หยอดเลย
ไม่ต้องห่วงฮะข้างหลังยังไหวอยู่เอาไปกันต่อ <laughs> โอ้ยผู้ชมโชเฟอร์สุดยอดมากด้านหลังเราจะมองเห็นภูเขานะครับแนวภูเขาใหญ่มากเลยอะไรอะ แต่ว่าตอนนี้โชเฟอร์เราไม่เบรกเลยนะฮะแกขับรถเหมือนแกหลบหนีตำรวจ <laughs> ไปทุกเหลี่ยมทุกโค้งทุกดอกเลย บรรยากาศดีนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตกนะ
จอดนี่เหรอ
เราจะไปถึงไหนไปได้แค่ไหน อาจจะต้องมีเดินเท้า ตอนนี้เราเดินไปตรงไหนนะน้องตี
ไปหาพระ
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยป่าใช่ไหม
ใช่ป่าไม่รู้อยู่
โหแบบป่าเลยผู้ชมดูน้องปังน้องปังทำดีๆครับดูเต้นเต้น
ต้อนรับมั้ง
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเดี๋ยวเรารวมอาหารตรงนี้ก่อน อยู่ป่าเลยทุกคนแบกของกันมานะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆที่นี่ไม่มีไฟนะทุกคนไม่มีไฟนะครับ
ไฟดับ
มีแต่โซลาร์เซลล์ที่ญาติโยมเขามาถวายไว้นี่แค่นั้นเองมีแค่นี้พอได้เห็นทางตัวเล็กๆก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับพิธีการเราแบบง่ายๆเมื่อกี้ก็ได้ถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายซองพระป่านะที่รวบรวมกันมานะครับตอนนี้ก็กลับร่วมกันกับแม่ครัวนะกับชาวบ้านตอนนี้ก็กำลังจะทานอาหารเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปเที่ยวบนเขาที่เราบอกไว้
ซองของป่า
เดี๋ยวเราเจอกันตอนขึ้น โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวแล้วนะครับ พ่อบ้านเรากับพี่ต้อมนะเตรียมตัวนี่อันนี้อะไรครับพี่ต้อม
ไป ขึ้นเขาครับ อาวุธหนัก
อาวุธหนักใช่ไหมนี่น้องตีนี่เราเตรียมตัวขึ้นเขาแล้วดูสภาพนะเหมือนจะไปทำนา <laughs> ในนี้มีอะไรครับในนี้มีอะไรไหนดูดิเสบียงอ๋อน้ำนะโอเคอาวุธเบาเดี๋ยวเราไปตะลุยกันเลยไป
มีน้ำครับน้ำครับ อาวุธ
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงตีนภูนะครับกว่าจะขึ้นไปแนวเขาได้เนี่ยต้องผ่านป่าเข้าไปอีกเยอะนี่น้องตีอยู่นี่ไปเราไปลุยกันเลยอันนี้พ่อบังเกิดเกล้าป้าโบกมือให้ผู้ชมหน่อยอันนี้พ่อผมเองนะครับเป็นนายพันนะนี่ยศนายพันนะ <laughs> โดดไปตอนนี้ก็ได้ลงไปงมกันดิลึกนั่นนะตีมันไม่ใช่แบบไหลไปงี้นะลูกลงงี้เลยนะเดี๋ยวก่อนขึ้นแล้วก็ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนสาธุลูกขอขึ้นอนุญาตขึ้นไปเที่ยวไปชมสาธุสาธุไม่ได้มาลบหลู่แต่ประการใดเถิดสาธุสาธุมีทางธรรมชาตินะครับแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นทางแบบเหมือนขึ้นไปเที่ยวขึ้นไปชมข้างบนนะก็น่าจะใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่ากว่าจะฝ่าแนวป่านี้เข้าไปได้ถูผู้ชมก็เยอะอยู่ต้อมเราอยู่นู่นแล้วต้อมกับพ่อบ้านเราอยู่นู่นแล้วเดินตามพานนึกไปนะครับทริปนี้พานนึกเป็นคนพาทัวร์นะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆจะพากันลงไหมนี่ผู้ชมทางก็จะประมาณนี้ตอนนี้ยังธรรมดาอยู่เพราะว่ายังเป็นแนวขึ้นแรกๆยังไม่ชันขึ้นแนวนี้ครับนี่มาขึ้นแนวนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปตัดสภาพไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะถ่ายตลอดจนถึงไปข้างบนไม่ได้แบตน่าจะหมดซะก่อน ดูน่าดู ธรรมชาติอยู่ผู้ชมอย่างที่บอกกันนะครับผมไม่สามารถถ่ายจนถึงข้างบนได้เพราะว่าผมก็ต้องมองทางด้วยเพราะว่าทางค่อนข้างจะเริ่มชันเริ่มยากขึ้นแล้วต้องตีตามมานะผู้ชมในสุดเราก็ตามชุดหน้าทันนะพี่ต้อมนี่เอ้าฤาษี <laughs> ฤาษีทองสุกนั่นเองพ่อบ้านเราเองนะ
สุดยอดครับ
เป็นไงทางพอได้เนาะ
พอได้ครับ
โอ้นี่เราขึ้นมามองไม่เห็นเส้นทางแล้วนะครับไม่เห็นข้างล่างแล้วนะขึ้นมา
ปวดขาแล้วครับผม
นี่เรามาดูชมหน้าพันนำทางเราวันนี้เขาบอกว่าเจออะไรครับรอยอะไรครับนี่
ก็เห็นขึ้นเห็นอก
อ๋อ พานนำขบวนเรานั่นเองนะครับพานนึกอ้าวพานครับผ่านหน้ามาหาผู้ชมหน่อยนี่นะครับชมหน้าพานเราวันนี้นะสุดยอดเลยตัวตึงแห่งเทือกเขาเราเดินมาตีมาเร็วลูกไปกันต่อมาด้วยมาด้วยเดี๋ยวเราก็รู้กันฮะตอนนี้สภาพเราเริ่มพลังงานหมดไป20แล้วเหลือ 80% แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงสันเขานะผู้ชมยังไม่ถึงตีนเขาจริงๆนะแค่ฝ่าแนวเข้ามาก็น่าสนุกดีครับก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าร่มเงาโอเคอยู่ <laughs> เป็นตัวหย่อนแล้วขึ้นมาค่อนข้างไม่รู้ว่าได้ครึ่งหรือยังนะแต่ดูจากสภาพแล้วก็มาเจอสิ่งนี้ฮะผ้าโพกหัวฤาษี <laughs> ไม่รู้ท่านใดองค์ไหนพาดไว้อ่ะปิดท้ายขบวนว่ายังไง
ยังไหวครับยังไหว
ยังไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะไปกันต่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ต้อม ไม่มีเหงื่อนะยังชิวๆอยู่นะพานเรา
ชิวๆครับชิวๆ
ชิวชิว
ดูจากสภาพแต่ละคนนะ
เหตุการณ์ปกติถ้าคนเดียวนี่ถึงเลยนะนี่
เดินเล่นเหมือนสนามเด็กเล่นอยู่หลังบ้านนะพานเราแต่ดูสภาพพวกเรานะ
เสียบเสียบเสียบ เสียบเลยนะ
เสียพลังชีวิตด้วยนะพันนึกบอกว่ามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเหลือครึ่งหนึ่งนี่เพิ่งครึ่งเองเหรอ
ไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวเดินขึ้นเดี๋ยวมันสำลัก
มี
สะสมในท้องไง เขารู้สะสมในท้องเดี๋ยว
มันถึงไม่ได้ลำบากยกถือไงเอาไว้ในนี้เลยเก็บทีเดียวจบ
มาโหยเก็บไว้มันก็กระหายเหมือนเดิมตอนนี้บอกว่าขึ้นมาจะหาหน่อไม้ไม่ได้มองอะไรเลยตอนนี้ ไม่เห็นอะไรเลย
หน่อไม้ไม่มีเลย ไม่ขึ้น
เดี๋ยวว่าขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นสันเขาเราจะมองเห็นข้างล่างเป็นวิวเลยนะทุกผู้ชมแต่ตอนนี้เราขอพักสัก5 นาทีจากสภาพแล้วตอนนี้มองไม่เห็นข้างล่างแล้วผู้ชมถ้าลงไปเองเลยน่าจะลง <laughs> ไม่รู้จะไปออกตรงไหนเดี๋ยวไปกันต่อหลังจากที่เราใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงเต็มรวมพักด้วย ดู ทางมันลำบากแบบนี้ทุกคนลำบากตอนนี้จะถึงยอดมันชันขึ้นเลยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สันเขาหนุ่มพี่ตั้มอยู่บนสภาพเดี๋ยวเราจะยกกล้องให้ดูแนวสันเขาเป็นแบบนี้ผู้ชมเป็นเหมือนข้างล่างเลยเรียบๆเป็นแอ่งสันเขาถ้าเราลงทางนู้นมันก็จะข้ามอีกฝั่งหนึ่ง อุดรนู่นเห็นไหมผู้ชมเห็นวิวข้างล่างไหมเราอยู่สูงแล้วอ่ะหลังคาเหลือริบๆเลยไม่รู้ว่ามองเห็นไหมจากกล้องตัวนี้เดี๋ยวเราเอากล้องมือถือถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะครับว่ามองเห็นข้างล่างแบบไหนอันนี้กล้องตัวนี้มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าริบๆเลยสูงมากครั้งเดียวพอทำได้แล้วนะทุกคนเอาทุกคนเฮหน่อย ดูสภาพดูสภาพคนเฮ ตอนนี้เรากำลังติดต่อไปข้างล่างนะหาวิธีติดต่อข้างล่างบอกว่าให้เตรียมออกซิเจนไว้ก่อนขึ้นเหนื่อยผู้ชมแต่ตอนลงน่ากลัวนี่รถเราอยู่ตรงนี้เองหลังคาฟ้าผู้ชมดู ตรงนี้เป็นผาลงไปนี่ที่เราไต่ขึ้นมา เห็นไหมผู้ชมอันนี้เราไต่ขึ้นมานะจะถึงยอดเนี่ยมันชันมากเลยนี่ครับตีเก็บภาพข้างล่างมาให้หน่อยลูกไม่เก็บจากข้างบนลงข้างล่างนี่ถ้าไม่ใช่พ่อโดนแล้วเหนื่อยมากขึ้นมาแบบทางธรรมชาติทุกคนทางเดินป่าไม่ได้เป็นขั้นบันไดนะฮะมาแบบทางธรรมชาติเลยเหนื่อยมากสูงจริงๆแต่โชคดีวันนี้แดดไม่ได้ร้อนแบบถึงขนาดแบบเปรี้ยงนะแล้วก็ไม่มีฝนตอนลงเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายเป็นบางส่วนนะเพราะว่าทางลงค่อนข้างอันตรายจริงๆต้องใช้มือจับเต็มที่นะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุได้นะเราจะค่อยลงขึ้นเหนื่อยลงอันตรายพี่ตั้มบอกอะไรกับผู้ชมหน่อยลูกชวนผู้ชมขึ้นมาเที่ยวหน่อย
ถ้าอยากมารอบหน้าบอกผมเดี๋ยวผมพาขึ้นอีกรอบ
แล้วตัวเองขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
<laughs> พ่อบ้านชวนดิเอามือปิดนมหน่อยเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์
ทุกคนต้องพกยาดมยาหมองครีมนวดมาด้วยนะครับจะพาขึ้นเขาแล้วก็น้ำดื่มด้วย
แล้วน้ำ อ่ะ ลองดูเท้าดูสภาพเท้านะ เละเทะอะไรนะฮะไม่แนะนำรองเท้าแตะนะครับไม่แนะนำรองเท้าแตะห้ามเด็ดขาดขึ้นเขาแบบนี้ขึ้นจริงๆนี่ของแท้เลยเราคิดสภาพเหมือนที่เขาไปภูกระดึงนะที่เขาแบกถังแก๊สขึ้นอ่ะมันขึ้นได้ยังไงแต่ว่านั้นน่าจะเป็นทางเนาะของเรานี่มันทาง
อันนี้มันขึ้นไม่ได้หรอก
อันนี้มันทางป่าแบบทางหินแบบไม่น่าจะแบกถังแก๊สขึ้นได้ผมเอาน้ำมาขวดเดียวกับกล้อง GoPro โคตรหนักเลย
ตรงนั้นมันเวลาลงมัน
คุณผู้ชมเห็นไหมตรงนั้นเป็นแบบเป็นลานเหมือนเป็นธรรมชาติเลยเป็นแปลนโล่งๆไม่ได้มีหุบเขาอะไรแล้วเนี่ยนะครับนี่คือสันเขาจริงๆสูงมองลงไปนี่เห็นนู้นไกลลิบเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างโอเคไป ไปไงต่อพี่ตั้ม
ลงครับทางนี้เลย
โอ้โหเอาเรื่องนะทุกคนพร้อมไหม
พร้อมสู้
แต่ดูพ่อผม
ไม่แน่ใจว่ะ
พ่อบอกไม่แน่ใจลงยากมากทุกคนดูจากทางนี่ชันลงไปแบบแนวชันจริงๆนะเดี๋ยวผมจะต้องปิดกล้องก่อนนะครับเพราะว่าไม่สามารถถ่ายลงไปได้ตรงนี้มันอันตรายจริงๆนะพานนึกก็บอกไว้ว่าตรงนี้มันอันตรายแต่ตอนเนี้ยพานเราหลงป่าไปแล้วพานเราหายเอาเราขึ้นมาทิ้งไว้แล้วเขาก็หายไปเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงกลางๆข้างล่างนู่นทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
ไม่น่าเลยไอ้ลูกเลวไม่น่าพากูมาเลย
<laughs> อุตส่าห์มาทำบุญนะตอนนี้บาปเฉยเลยทุกคน <laughs> ไปลงมีลื่นของจริงว่ะเดี๋ยว ไม่แผ่นนี้ลื่นไปลงนู่นเลย
ลงนี่ดีกว่าทางสะดวก
แล้วผ่านตรงที่หน้าผาลงมาแล้วค่อยๆลงมาตอนนี้อันนี้เป็นป่าไผ่ทางค่อนข้างลื่นเพราะว่าใบไผ่ตัวนี้มันแห้ง ลงไปเรื่อยๆนะใครชอบขึ้นเขาขึ้นป่า adventure เชิญนะฮะเรียนเชิญนะเขาลูกไหนก็ได้พรุ่งนี้เรามากันอีกไหม
สบายใจเหอะ มาในความฝัน
ดูสภาพแต่ละคน
มาใน
ยังอีกไกลยังไม่ถึงครึ่งเพิ่งลงผ่านหน้าผาลงมาเองไปเรื่อยๆโอเคเราอยู่บนรถแล้วทุกคนทำภารกิจสำเร็จนะเยี่ยมมากนะครับดูสภาพแต่ละคนนะ ถ้าถามว่าขึ้นอีกไหม
เอออีก
ใครขึ้นก็ขึ้นไปแล้วกูไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ไม่ไหวตอนไหนก็ไม่ขึ้น
ถ้าแบบตอนที่ขึ้นสูงๆโอ้โหอันนั้นไม่ไหว
อันนี้ดีนะมันไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะถ้าร้อนแบบช่วงแบบมีนาเมษาแบบ39-40 องศานะน่าจะน็อกน้ำที่เตรียมไปหมดทุกขวดเลยผู้ชมแล้วลาคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับครอบครัวตัวยุ่งและชาวแก๊งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้อยนะฮะดูสภาพนะฮะพอลงมาถึงที่หมายนะ
โน่นอีกคนนึงอยู่นู่น
อีกคนหนึ่งไปแอบไปหลับอยู่ตรงนู้นแล้วนะฮะหมดสภาพนะทุกคนบ๊ายบาย
ครอบครัวตัวยุ่ง